ดีครับผมนะ BOSS GT 1000 นะครับ ใครที่ อยากลงไฟล์เสียงก็ส่งมาลงได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับสำหรับ เจ้า BOSS GT 1000นะครับ ลงไฟล์เสียงแล้วก็นี่เลยครับ <laughs> รีวิวเรียบร้อยนี่ครับ เพียบเลยนะครับ คุณจะต่อเข้ามิกเซอร์นะครับ เราก็มีวิธีการบอกคุณด้วยนะครับ บอกได้เลยว่า เด็ดมากๆนี่กำลังอัพคลิปอยู่เลยนะครับ กำลังอัพคลิปอยู่นะครับอ่ะโอเคครับผมนะมาทดสอบ การใช้งานนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยว กำลังจะจัดส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ใครที่ซื้อของกับร้าน JUMBOH GUITAR FIRE เราก็จะมี รีวิว แบบนี้ให้ทุกท่านได้ดูกันเนาะว่าของมันใช้งานได้ปกติ นะครับปุ่ม control ต่างๆ อันนี้คือแล้วแต่เราจะตั้งนะ อันนี้ก็เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็ boost บ้าง delay บ้างแล้ว อันนี้ก็เป็น tuner นะครับนะ แล้วก็เวอร์ลง volume นะใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผม test แล้ว นะครับ ในคลิปก็มี test ให้ดูนะครับ ใช้งานได้ปกติ ดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปหน่อย ประมาณนี้เห็นไหมครับ นะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับนะหน้าจอต่างๆก็ ใช้งานได้ปกติ นะครับให้ดูเลยเนาะ นี่เลยครับผมเนาะ นี่เลยครับนะ ก็ใครที่ ชื่นชอบไฟล์เสียงที่ผมลงไปนี่ที่ผมลงกำลัง อัพคลิปไปอยู่นะครับ ก็สามารถจะทักแชท inbox มาสอบถามกันได้นะครับ เพียง 999 บาท ผมบอกได้เลยครับ เด็ดเลยครับ ต่อ XLR ด้วย และมากไปกว่านั้นคือ มีเคล็ดลับในการ ออก output ด้วยอ่ะฮะ มีที่นี่ที่เดียวครับ ผมบอกได้เลย มีเคล็ดลับในการออก output ด้วยว่า ออกยังไงให้มันไม่แตก ให้มันไม่บี้ ให้มันไม่เบลอ หรือก็เรียกว่าบี้แห้งแหลมจมมันนั่นแหละนะครับ มาที่นี่จบ อันนี้คือเสียงที่ท่านได้ยินเนี่ยนะครับเนี่ยที่ท่านได้ยินที่คลิปเนี่ยนะครับ คือต่อออกมิกเซอร์เลยนะครับนี่ XLR นะครับ ส่วนใหญ่ XLR ออกมิกเซอร์เนี่ยบี้กันแทบทุกคน <laughs> ถ้าคนปรับไม่เป็นนะ ถ้าคนปรับเป็นก็ไม่เป็นไร ถ้าคนปรับไม่เป็นนี่ผมบอกได้เลยครับ บี้มหากาฬ อันนี้คือไม่ได้ผ่าน cab sim ใด ๆ ทั้งสิ้น นะครับ นะแล้วก็ไม่ได้ใช้ IR อะไรเสริมเลย คือใช้จากเครื่องเขาเลย นะครับ ใช้แบบจากเครื่องเขาเลย ไม่ได้ ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยนะ คือใช้จากเครื่องเขาเลยนะครับ ไม่ได้แบบว่าไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเลยนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้มันอยู่ที่เรา ขลุกกับมันหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยผมขลุกกับมันเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับนะก็ ของมันดีอยู่แล้วมันอยู่ที่เราเนี่ยเราจะปรับถึงมันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับยังไงลองซื้อลองอุดหนุนไฟล์เสียงผมไปดู นะครับอย่างน้อยๆท่านได้เห็นความแตกต่าง มากกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่ะโอเคจัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวกำลังอัพคลิปให้เรื่อยๆเพราะว่าอัดไว้เยอะอยู่นะครับอัดเสียงโซโล่เสียงต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะอัพคลิปอยู่นะครับแล้วก็ ฝากติดตามช่อง YouTube ของ JUMBOH GUITAR FIRE ด้วยนะครับอ่ะ โอเคจัดไปช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ <laughs> ช่วงนี้อะไรนะไข้หวัดเหรอ สายพันธุ์บีระบาดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็เพิ่งป่วยไป <laughs> นะครับอ่ะก็โอเคฟังเสียงดู <laughs> นะครับก็ อย่างว่าแล้วมันมาตามลมอากาศผู้คนมั่งอะไรมั่งเนาะ ก็ ใส่แมสกันเยอะๆนะครับมันช่วยป้องกันได้เลยนะคนที่ใส่แมสเนี่ยผมบอกได้เลยครับใส่แมสได้90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับป้องกันได้นะครับ ดีกว่าคนไม่ใส่แมสเชื่อผมนะครับคุณหมอบอกมา <laughs> นะครับอ่ะโอเคจัดไปนะครับนะอันนี้เดี๋ยวก็ จัดส่ง น้องชายในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณมากๆนี่ครับไม่ได้เป็นคอร์สเทคอะไรต่างๆนี่ก็มี วางไว้เพียบเลยนะครับใครอยากได้อะไรยังไงอยากซื้ออยากขายอยากแลก turn อะไรก็ สามารถที่จะทักแชทมาได้เลยนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ